บทสวดมนต์ผู้เกิดวันอาทิตย์ สวด 6 จบ
อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปทวิปปภาสังตยัชฌะคุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชะคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ อุเทตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชาคุตตาวิหเรมุทิวสัง เยพรหมนาเวทคุสปะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตตุพุทธานังนมัตตุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปทวิปปภาสังตยัชชากุตตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวทคุสพเพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยีติ